สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมสิพาทุกคนมาอัปเดตแล้วก็มาเบิงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งแล้วก็จะเป็นไผ่สามฤดูนะคะ ที่เราได้ทำการเอามาปลูกนะคะ โดยที่เขาบ่ได้ช้ำลงถุงนะคะ พี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อัตราการรอดก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือ เขามาทำความสะอาดนะคะ น้ำคั้นคูที่เขาเอามาปลูกนะคะ เมย์ก็จะลกหญ้ารอบๆโคนนะคะ ให้พ่อเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาเบิ่งเนาะคะว่า เขา ติดจังใดบ่ติดจังใดนะคะ การที่เขาออกมาแบบนี้ก็ถือว่า เป็นการขยายพันธุ์ที่ แบบว่าได้ช้ำลงถุง กะมีการเสี่ยงค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาออกไปปลูกช่วงหน้าแล้งนะคะ แต่ว่าการที่เขาปลูกแบบนี้เขาออกมาปลูกช่วงหน้าฝน โดยที่เขาบ่ค่อยได้มาดูแลเรื่องน้ำปานใดกะ ถือว่าโอเคเนาะค่ะพี่น้องนี่ รอดอยู่ค่ะ รอดเกือบ100%เลย ซึ่งมันจะมีอีกเหงาหนึ่งนะคะ เหงาหนึ่งที่ เมย์กับแฟนพากันเอามาปลูกนะคะ โดยที่ มันเป็นต้นอ่อนนะคะ พี่น้องเป็นลำอ่อนเดี๋ยวเมย์จะเอาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เป็นลำที่อ่อนมันเหี่ยวเราหักอะได้มาบ่หลายค่ะเนี่ยเห็นบ่ มีแต่แบบเนี้ยค่ะบ่ค่อยมีหักมีอย่างมานี่พอเอามาปลูกแล้วมันก็เลยบ่รอดเนาะค่ะ มันก็เลยตาย ซึ่ง มันก็น่าจะเป็น10%เนี่ยนะคะที่ตาย แต่นอกนั้น90%ก็คือรอดทุกต้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือว่าต้นน้อยๆเงาน้อยๆค่ะเนี่ย แต่ว่าได้หากได้เงามันมาเนาะค่ะ อันนี้ก็รอดค่ะเนี่ย ถือว่ารอดดีนะคะสำหรับการปลูกแบบนี้ในหน้าฝนนะคะ ผู้ใดที่กำลังศึกษาหรือว่าอยากปลูกไผ่นะคะ พี่น้อง โดยที่บ่ต้องซ้ำลงถุงเขาไปขุดเหงามาเลยแล้วเขาเอามาปลูกนะคะ เมย์แนะนำให้ปลูกช่วงนี้แหละค่ะ ขยายพันธุ์ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ เขาก็จะบ่ค่อยได้ดูแลเรื่องน้ำหลาย แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่กำลังคิดแล้วก็อยากปลูกในช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะ เมย์แนะนำถ้าสมมติว่าอยากปลูกแบบขุดเหงาไปเลยเนาะค่ะแนะนำให้ เดินระบบน้ำให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เดินระบบน้ำให้เรียบร้อย ถึงแม้ไผ่เขาจะเป็น พืชที่ทนแล้งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาขุดเหงาไปปลูกเลยแล้วถ้าขาดน้ำนานๆเขาก็ตายแล้งได้คือกันนะคะ ถ้าผู้ใดที่อยากปลูกไผ่แบบขุดเหงาแนะนำให้เดินระบบน้ำก่อน นะคะ ดูแลเรื่องน้ำให้ดีๆนะคะ เพื่อที่จะให้อัตราการรอดเขาดีขึ้นนะคะ หรือถ้าผู้ใดบ่เดินระบบน้ำก็ให้หมั่นไปดูแลเรื่องน้ำนะคะ เอา น้ำไปหดเขาแน่เนาะค่ะ ถ้าเขารอดแล้วรากเดินเต็มที่แล้ว ประมาณปีนึงเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนาแล้งช่วงหนาแล้งเขาบ่ได้หดน้ำก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาเดินเต็มที่เนาะค่ะ นี่ ก็จะเป็นผลงาน ของการปลูกไผ่โดยที่ไม่ โดยที่บ่ ซ้ำลงถุงนะคะ พี่น้องเห็นบ่ งามอยู่ได้ค่ะนี่ บ่โดนปันไดเนาะประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยค่ะ ถือว่าสวยเลยนะคะ กับปีหน้าปีฮื้อกะน่าจะได้ขยายพันธุ์อีกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเมย์เริ่มต้นจากการเอาไผ่ตัวนี้นะคะ มาปลูกเพียงแค่หนึ่งต้นนะคะแล้วก็เขาบ่ได้กินนอกิน นอมันเลยนะคะ เพื่อที่อหย่างเพื่อที่เมย์สิเก็บเอา ต้นพันธุ์นะคะ ไว้ถ้าขยาย ซึ่งตอนนี้ปีแรกที่เขาทำการขยายก็ได้ประมาณจาก6-7 ต้นเนาะค่ะ ซึ่งจากแม่พันธุ์หนึ่งต้นนะคะ ซึ่งปีหน้าปีฮื้อไป6-7 ต้นนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ พี่น้อง เมมาฮอหมักซีดาค่ะ แล้วก็ ให้พ่อเพิ่นมาตัดหญ้าตรงนี้ให้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ